ทีนี้ผมขอถาม ตอนแรกผมมาเปิ
ไม่ต้องขอครับถามได้เลย
ดหนังสืออ่านดูเล่ม หนังสือปกหลัง ทุกสรรพสิ่งเสมอกันด้วยความดับ
อ๋อ
แล้วผมได้ยินพระอาจารย์ที่
สาธุสาธุสาธุ
ได้ดีคำนี้เลย
ในหนังสือธรรมวัดปกหลังก็มีปัญญา ที่ละเอียดมาก ที่สามารถเข้าไปเห็นได้โดยที่ยังไม่ได้อธิบาย
ครับ
แต่เมื่อกี้ พระอาจารย์ก็ได้เปรยไปนิดหนึ่งแล้วล่ะ
ใช่ใช่ก็เลยมีความคิดที่ดี
ว่า ทุกสรรพสิ่งเสมอกันด้วยความดับใช่ไหม
สัญญาจำ ครับ
ธรรมะบทนี้จะคล้ายๆกับพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมจักรที่ธรรมเมฆสถูป คือยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดา
ครับ
ที่หลวงพ่อถามก็คือบทนี้
ใช่ใช่ครับผม
ทุกสรรพสิ่งเสมอกันด้วยความดับ อันนี้คือธรรมะที่ผมไปนั่งวิปัสสนาอยู่ที่ อินเดีย คือธรรมเมฆสถูป ใครไปก็จะมุ่งไปที่ธรรมเมฆสถูป เวียนสามรอบเวียนผ้าบ้างสวดมนต์บ้างพนมมือบ้าง แต่ผมได้ฉากตัวเองถอยออกไปไกลพอสมควร แล้วมีจิตเพ่งเข้าไปที่ธรรมเมฆสถูป น้อมระลึกนึกถึงครั้งที่พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตร
สาธุครับ
นั่งไม่นานจิตก็สงบฟุบลงไป เพราะเรามีศรัทธาเป็นที่ตั้ง
ครับ
ไปบ้านพ่อไปกับสถานที่จริง เคยอ่านแต่พุทธประวัติได้ความเลื่อมใสปรารถนาอยากจะไปพอไปถึงแล้ว ทุกอย่างฟิลให้มาก พุทธคุณไหลเวียนในจิต นั่งไม่นานจิตจะสงบปุ๊บลงไป ทีนี้พอจิตสงบ เอกธัมโมธรรมอันเอกจะผุดขึ้น ผุดขึ้นเองอัตโนมัติ โดยที่ไม่ได้ใส่ข้อมูลโดยที่ไม่ได้ปรารถนาอะไร แต่มีความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ในตรงนั้นที่แสดงธรรมจักร
ใช่ ครับ
และข้อความนี้ผุดขึ้นมาในจิต ทุกสรรพสิ่งเสมอกันด้วยความดับ ในขณะที่จิตสงบนั้น เหมือนพลัง เหมือนคอมพิวเตอร์ที่ มีศักยภาพในการประมวลผลมาก แรมก็พร้อม CPU ก็พร้อม พอได้โจทย์ขึ้นมาว่าทุกสรรพสิ่งเสมอกันด้วยความดับ ปัญญามันไป ตีโจทย์นี้แตกเร็วมาก
ครับ
มันแล่นปื๊ดไปเลย อ๋อ คำว่าทุกสรรพสิ่งตัวเราก็อยู่ในนั้น อารมณ์ดี อารมณ์ร้าย สุขทุกข์ คือรวมทั้งหมดเลย
ครับใช่
ตอนนั้นปัญญาจับได้สองประเด็นคือสุขกับทุกข์ จับมาสองอย่าง อิทธารมณ์ อนิถารมณ์ แต่เราเนี่ยไปให้ราคาความสุข แล้วเกลียดความทุกข์ ทั้งที่ทำข้อนี้ผุดขึ้นมาบอกได้ว่า สุขกับทุกข์นี่คือเสมอกันด้วยความดับ ดังนั้น ความสุขก็เป็นสภาพธรรมอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่เราไปยึด ทุกข์ก็เป็นสภาพธรรมอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป แต่เราไปยึด โดยสภาพจิตที่มีโลภะนี่จะไปยึดความสุข และเกลียดทุกข์ ทั้งที่สองอย่างนี้มีค่าเท่ากันคือเกิดดับ พอทำข้อนี้ผุดขึ้น วางสุขได้นี่ วางทุกข์มาอยู่ตรงกลาง
ใช่
อ๋อความสุข เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องดับนั่นคือธรรมชาติ ที่เสมอกัน มิน่าองค์พระศาสดาไม่ให้ไปยึดสุขคือถ้าสุขเกิดขึ้นเราไปยึดสุขเต็มร้อยนี่ สุขมันไม่เที่ยงมันต้องดับไป เราจะทุกข์เต็มร้อย
อืมใช่สาธุ
พระศาสดาทราบล่วงหน้าแล้วแต่เราไม่เชื่อพ่อเราไปยึดเราค้นคว้าให้จะไปแสวงหาพอทำข้อนี้เกิดขึ้น ผมเริ่มวางความสุขและความทุกข์ คือไม่ยินดีนั่นเอง
ครับ
คำชมเชยคำด่าว่าเสมอกันคือเกิดดับ ดังนั้นทำข้อนี้ลึกซึ้งมากเกิดกับผมเอง
อ๋อสาธุครับผม
ก็เลยนำมาทำเป็นหนังสือธรรมะไว้ด้านหลังไม่ได้บอกใคร แล้วก็ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ให้ทุกคนมีสิทธิ์ร่วมกันแม้แต่ดอกบัวนี้ก็เป็นภาพถ่ายเองจะมี3อันเห็นไหมนี่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ
ครับ
รูปกับนาม สุขกับทุกข์กายกับใจ เอากายกับใจรูปนามนี้ พุทธธรรมสงฆ์นี้หรืออุปมาได้อีกอย่างคือไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตา ให้เอารูปนามนี้ซูมลงสู่ไตรลักษณ์นี้ ก็จะเป็นปฏิสังขารญาณ รูปนามคือขันธ์ห้า วิปัสสนาญาณข้อที่ 7ให้เอารูปนามนี้ลงไปสู่ไตรลักษณ์นี้
ครับ
รูปนามกายใจเรานี้น้อมยกขึ้นพิจารณาสู่ไตรลักษณ์ ปฏิสังขารญาณเมื่อเห็น การเกิดดับไม่เที่ยงในรูปเวทนาสัญญาสังขารอย่างชัดเจนแล้วก็จะเกิดสังขารุเปกขาญาณก็จะวางเฉยเสียได้ ทุกสรรพสิ่งเสมอกันได้ความดับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นำไปใช้ได้ครับ
สาธุครับอาจารย์
ขอให้มีสิทธิ์ในพระธรรมนี้ทุกๆท่านทุกๆรูปทุกนามทุกๆอุบาสกอุบาสิกาที่เพียรความดีในพุทธศาสนานี้อนุโมทนา
สาธุ
เห็นไหมละเอียดไหม
ครับผม